สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้คุณทุกคนครับ พี่น้องกำลังรับชมคลิปในสอนอีสานยุคใหม่ครับ ตอนนี้เขาอยู่ที่คลองมันบกหนองอ้อครับ มานี่เป็นไม้ไต่สะพานนะครับเด้อ
ลงมาเนี่ยพอมันรั่ว
นะครับปีที่แล้วทีมงานใหญ่ลงหมองนี้ครับลงแล้วตัดแล้วเอาด่างมาลงปรากฏว่าลงบ่ได้ถึงได้ลื้อด่างขึ้นครับนั่นคือปีไก่
ข้างล่างมันรั่ว
มันเลิกแล้วน้ำมันก็แห้งนะครับเนาะช่วงนั้นมันมาช่วงหน้าฝนน้ำกำลังไหลกำลังทังเลย นะครับ แล้วก็
รั่ว
มองครับเป็นผักกระเสกน้ำครับ
ปากกระเสไม่หลาย
มันหลายสั่นด่างลงบ่ได้ถึงได้ลื้อกลับ ปีนี้ขอแก้มือครับ มาเอาตอนหนาแรงตอนที่น้ำลดนะครับ เด้อหมายใต้สะพานมื้อนี้ นี่ครับ เป้าหมายเฮาก็คือสุดปูนครับนั่นแหละคือ
งาใหม่อันเนี้ย
แห
งาใหม่
นี่ตอนนี้ออมตะไคร้เรียบร้อยแล้วพอออมเสร็จปุ๊บ อาว่ามีปลาใหญ่มาส้นเพิ่นครับ
ดูเดี๋ยวเด้อพี่น้อง
เป็นสายใหญ่เลยเพิ่นนะ เพิ่นว่าลักษณะคล้ายปลานิ่น นะครับกะดีครับบ่ปลาหยังครับให้แต่มันใหญ่ก็คือใส่ได้เบิดครับ มาเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเนาะ
ป้ายังก็สร้างให้เป็นไรป้านี่นะ
เดี๋ยวประมาณกันนะครับแต่เบิ่งครับระหว่างทางสิเจอปลาหยังบ่แต่มื้อนี้อุปสรรคนี่ค่อนข้างหลายนะครับ เด้อหนึ่ง ดินมันเป็นโคลนลึกแห้ง
มันก็มีเศษไม้หลาย
สองพวกเศษไม้เศษหยังนี่หลายแห้ง
ของ
นั่นแหละคืออุปสรรคหลักๆเลยที่เฮาต้องเจอมื้อนี้ครับ
จากใหม่จังน้ำนี่
เหยียบ
ใจเย็น
อยู่นี่กันเหยียบอยู่นอกด้านนี่เดี๋ยว
แน่
ข่อยเอาตีนแตะไปแล้วข่อยมันสิมุดบ่
พอเวลาจับได้ปลาใหญ่นะครับเด้อเดี๋ยวอ่อนไฟเบิ่งครับลูกอ้ามาเหยียบได้ปลาน้อยระหว่างทางครับเดี๋ยวให้เบิ่งก่อน
เหยียบได้หรอบ่
เห็นว่าไหม
แตะไว้ซื่อๆบ่หันเหยียบแห้ง
ว่าติ
เพราะว่าป้ามันบ่ได้อยู่ในด่างเด้ป้าอยู่ในขี้ดินซื่อๆเหยียบถือ
ปลาคอไปเท่านั้นละ
บ่มันเป็นหางใหญ่ๆมันบ้าง
บ่ นี่อ่อนสภาพไปเบิ่งตัวไหนครับลูกอ้ามนี่ไห
หมุดกับว่าจม
นี่
ปลาหยังคือตัวใหญ่เด้เออนั่นๆค่อยๆอย่าเหยียบแห้ง
ป่าเดี๋ยวลูกตังบุดงแล้วครับ
เออนั่นละนั่นละ ยกด่างไว้เด้อบ่คามันติด
ป้ายังวะ
ปลาตัวใหญ่เด้ ยันเป็นปลา ลุกไปแล้ว
นี่
บ่ทันบ่ทัน
ลองตอบกันขึ้นครับ
หาขวดปวดแต่ป้า
บ่ตั้งนั้นขวด
ได้บ่ ยกไว้เด้อ
ไปแล้วบ่
ทันบ่
นั่งอยู่
ยังอยู่บ่
เออ
หนึ่งเอาป้าหน่อยนี่
เออ ยังอยู่
ปลานินบ่
นั่นตีข่อยว่าส่งคือปลา
ปลานิ่น
ปลานินบ่ปลานินคือสิเงียบแท้
นิน เหยียบหางในขี้ต้มโจโด
หัวนี่ต้ม
ปากกันยัง
เออหัวอยู่ในขี้ต้มเลย
นั่น
เอา
ยกไว้บักคามันดีดอันนี้
เดี๋ยวก่อน
เนี่ยไอ้มาติดพ่ออยู่ติดมัน
มันบ่แน่นอน
ก็ยังว่าป้ายังสิพุ่นคนแห้งเสียปลานิ่นนี่นะ
มันเอาหัวดูดขี้ต้มหางเฮ็ดเจเดอยู่
เออ
ข่อยเอาตีนเท้าไปถือข่อยบ่หันเฮ็ดมันแห้ง
อันนี้ขี้ต้มมันเลือกครับพี่น้องกันป้าลงปืนขึ้นไปบ่ได้ยังไง
เออ ขี้ต้มมันลมแห้ง
อ่อนบ่จะบอกว่ามันเลือกอุปสรรคเข้าครับไอ้ลูกต่อ
ก็ยังว่าข่อยสู้อยู่แค่ที่แรกเพราะว่าป้า
ไอ้อ้วนหาโคก่อน
โอ้ยหนาขึ้นโคก
นี่จับได้ตัวนี้
เอาอยู่เด้
เอาละครับจับได้ครับ
จับนะ
เดี๋ยวซอยกันเนี่ย
ไป
จับมือเปล่าเลยดินี่
ซอยเราเนี่ยซอยเราเนี่ย
เอ้ยปานนี้นี่หลี
โอ้ยโอ้ยใหญ่แห้ง
ขึ้นโคกเลยลงปักขึ้นโคกเลย
ข่อยยังว่าปลานิ่น
โอ้ย
อยู่บ่
อยู่
อยู่เออเอา
ไปเดี๋ยวขึ้นโคครับมันเขาก็สร้างบ่ได้
ซอยกันซอยกันซอยเราจับเนี่ยซอยเราจับหาง
ให้จกปากมันก่อน
เอาอย่างดีวะ
เนี่ย เอาซอยเราจับหาง
ปลาครับพี่น้องครับ
บ่มีเสียบ
ใส่หนีเลยบ่โอ้โหใหญ่แห้งครับ
ซอยเราจับหางเนี่ย
โอ้โหครับไง
ซอยแล้วจับหางเนี่ยเพราะบ่ดี เดี๋ยวกำหางซอยไปเออเอา
จับขวาง โอ้โห
กันดิ้นขาดก็ขึ้นไปได้ว่าสิ
ปลานิ่นคน
ได้สิไปได้ละคน
ได้สิขึ้นได้
ปาด อันนี้มือเป่าเลยนะครับเด้อครับด่างบ่ทันได้ไปเข้าไก่โตมันเลยครับปลามันหาหมองหลีมันดูดลงติดต้มครับ
เดี๋ยว เอาแน่เลยวะ
แล้วมันไปยังหันปลาขะแยงมา
มันขึ้นบ่ได้เด้
เนี่ยในเผาอ่ะ
หลุนบ่หลุน
หลุนโอ้ยว่าแต่ใคร
อันหลุนนี่
หลุนครับ
หลุนกับตัวใหญ่โพดนะหลุน
ปลาเก่ง
ลุงอามเดี๋ยวคนลุ้นครับอนได้ปลาเก่งหน่อยมากครับเดี๋ยวโตบ่ทันใหญ่ครับ
กินเนี่ย
เห็นหนาวแล้ว อีเก่ง
ขนาดคนอยู่
ต้องยึดเลยเสือ
บ่หอยยังหยาบแท้
อย่าให้กลับขึ้นอย่าให้กลับขึ้นมาได้บ่มีทางสู่เลย
ยังจะบ่คู่ มันบ่กลับ
ปีนเราเด้อ มันเริ่มดีแล้ว
มื้อนี้คงสิบ่ได้เบิ่งผลงานในก่อนนะครับเนาะเบิ่งก่อนเพิ่นมันเป็นก่อนไม้ครับมันบกทันเกาะกัน เวลาปีนขึ้นป่ามันก็สิบ่อยู่ครับมันก็ออกทางข้างเบิด
คันแม่นมีป้ากับป้าหลายแล้ว
นี่ครับ เห็นบ่มันเป็นสิครับมันเป็นพงๆสิมันเอาปลาบ่ได้
มันบ่เกาะ มันบ่มีหาก
นี่ล่ะเป็นสิไปเรื่อยๆครับนั่น
มันบ่ต้องขึ้นได้เลย
ก็คงสิบ่ได้เห็นปลาในก่อนครับถ้าได้เห็นแน่ก็คงอาจสิเป็นปลาในด่างที่มันมาของมาติดครับ หรือว่าเหยียบระหว่างทางสิ เบิ่งครับ มันเป็นแนวนี้
อยากป้ากู อยาก
กินไปว่าป้าไง
เอา ได้ลูกดีเลยนะ ไม่ต้องโกกับมาทิ้งน้ำ
โอ้ยมีแต่ทำปลานิ่นเนาะเป็นผงเป็นผง
ปลานิ่นบ่ใครอยู่ในถ้ำ
ว่าบราไข่ปลากิ่งครับเพิ่นโลกไปแล้วครับเป็นโตที่3ของเพิ่นเลยครับ เดี๋ยวปลากิ่งระวางทาง ก็งามๆอยู่ครับแต่มันกับบ่ทันใหญ่
รับรองว่าปลาเก่งหมดมือ
บ่มันสิเบิดเลยบ่
นะขึ้นลงไปโดนแทะ อ่ะ นั่นครับมันก็งามขึ้นมาทีละน้อยละน้อยครับ ปลากิ่งครับ
แท้แน่นอน
ตอนนี้ลันแหลงแล้วครับปีนแหลงเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเอาหญ้าในแหออกครับเห็นบ่ระหว่างทางยังว่ามันสิบ่ได้พออีหยังเลย มันบางแห้ง นะครับแต่ในแหนี่กับบ่ทันหูกันครับว่ามีอีหยังแน่
บอดมาห่างก็
ระหว่างทางพอปลาเก่งถึง 3-4 โตบ่นี่ว่ามันน่าสิมีอยู่เลยครับ แต่มาเบิ่งในแหกับบ่ทันสูนอยู่
ลูกกูไม่ถึงที่บ่
แต่ถ้าระหว่างทางพอโอ้นะมันก็ต้องหลายเด้ที่จริงอ่ะเพราะว่าปลาเนี่ยมันเป็นปลาสนิทที่รวมตัวกันเป็นฝูงนะครับเนาะ
หยาวบ่ทันหมด
มัดเลย
เวลาใดมันจะได้ยกฝูงอยู่แล้ว
กูป้าเห็นเบ็ดข้างหลังบ่เบิ่งดีๆเด้อสิกว่าเจ้าของมีอยู่อันหนึ่งลอยอยู่หั่นเจ้าเหลี่ย
พ่อเต้นขวมพุ่น เอาขันพุ่นเห็นบ่คนเหรอ
เห็นดอก
เห็นแต่ตกอยู่นี่จับ
นั่นตรง
ต้องโดดใส่นั่นแหละ
หันเต้นหัน
มาเมื่อแล้วล่ะเอามา
ตัวขาวๆออกมามองว่ามันแล้วอะ
มันบ่อยากดอกป่า
เอาเลย
หลายโพด
หายทั้งมือ
มีแต่ตีนไปแซวๆอยู่
ผู้ใดได้ปลาอย่าออกมาเลย
ตายแล้ว
เห็นเป็นปลาอีหยัง
พอลูกเหยียบองหันมันเห็นแล้วลูกยางไป
มาครับเดี๋ยวเพิ่นเอาปลาออกให้เบิ่งครับเป็นปลาอีหยังกันแท้
บุบันไปละ
โอ้ตกใจปลานิลตัวนี้ตายเลยครับ
ป่าอีหยัง
งามบ่
งามอยู่
บอกว่าปลานิ่นนี่นะมันไปอยู่ไส
อยู่นี่ละ
เดี๋ยวเราก็ตัวอีกว่ามันออก
เอาเพิ่นว่าเพิ่นสูนมันปลานิลอีกครับวังแต่อยู่บ่ทันได้ปิดหน้าแหเพิ่นครับ
เข้าไปในแหคือจังบ่ต่ำเลย
นี่ปลาเก่งครับประเดิมให้เลยครับ
ปลาเก่ง มาแล้วครับปลาเก่ง
เอาทางผมก็ปิดจอมได้ล่ะมาเดี๋ยวเพิ่นเริ่มเข้าแหกันครับ เบิ่งครับว่าสิมีปลานิลบ่ที่เพิ่นว่าซนๆ แหพูดนะครับมีหมองลูกตอกครับค่อนข้างใกล้เด้
ปลานิลมันสิบ่เข้ากัน
บ่เห็นพ่อตัวอามเลยเชียว
โอ้ โอ้ปลานิลมันนี่
นั่น
มีปลานิลปลานิลเด้อเอาเนี่ยนั่นไปแล้ว ปลานิลครับนี่นี่ อะแทงอ่อนแล้ว
ไป
โอ้อ่อนบ้านแล้วเลยไง นี่นี่แทงอ่อนแล้วนี่นี่นี่คนกลุ่มอยู่นี่ นี่นี่มันน่ะไผ่ขึ้นแล้วนะเห็นมันน่ะ
หมด
นี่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 ไผ่ขึ้นแล้วนี่นี่
คนแค่นี้
มันแทงมันแทง
ไอ้ปลาตัวอันพุ่งเหยียบมัน
แม่นบ่รู้อ้ำ
บ้านมันหู
บ่เห็น
ระวังความดังกับความเจ็บอันใดเสียว
เห็นไหม
มันอยู่
สุนบ่
อุ้ย
น่าเห็นบ่
อุ้ยหลายพูดป้าอยู่แถวนี้มาเอาซอยกัน
ตัวใหญ่สำคัญครับพี่น้องครับใหญ่ประมาณกันนี่แหละนี่จากกับต้นกระสังนี่แหละ เราอดไปคนไปเหยียบละมันแทงโอ้เลยบ่เอา เอาครับได้แล้วครับ
นี่ป้าอยู่แถวนี้มาเอาซอยกันอยู่แถวนี้ก็ไอ้เลย
เอามาติละ
เดี๋ยว
ไปยัง
มันมุดบ่จม
ยางแห้งคือกัน
คนใดปลาทุกคนเลยนะครับเด้อ ก็หน่อยนี่ค่อนข้างหลายครับอยู่ข้างกลางจอม หลายเลย
ปอด
แต่มันเป็นปลาหน่อยครับแต่ปลากิ่งมันบ่เลย นี่เป็นปลากิ่งหน่อยหรือเปล่า นี่ครับปลากิ่ง
ที่รัดหิมมาทั้งพี่ป้ากิ่งหลายพูด อยากเลิกเนี่ย
นะครับว่า
ขึ้นแหอยู่ไกลแห
ฮะ
หายรุดเลย
แน่ ไปใส่ไปใหญ่หายได้ปลานิ่นเดี๋ยวของตัวเดียว
เห็นบ่
เห็น
เบื้องต้นเห็นปลานิ่นตัวนึงครับตัวใหญ่ครับที่เป็นเจ้าถิ่น
มันแม่นบ่มันเหมือนมันซ้อนกันสองตัวบ่นี่
แน่
บ่
อยากโต
ตัวนี้มันนอนอยู่ในขี้ต้มนี่
คนละโตตี
คนละโตบ่
คิดว่า
บ่
คิดว่าเขาทั้งสอง
เดี๋ยวเบิ่งทางลุงตองกันครับเพิ่นมุดดนละ
เพราะว่าตัวนั้นมันหลุดมือออก
อุ้ยป้าแถวนี้
หลุดมือออกข้างในล่ะแต่ว่าตัวนี้มันคือจังฟออยู่ในขี้ต้ม
ไหนๆ
หลายปวดป้า
พี่น้องต้องเป็นกำลังใจให้กันครับอันยัง ไฮ
นี่ละให้ละบุญไปจ้ะ
เออ ปลานิลคือ
ไปนี่
แม่นบ่ติล่ะ
ปลานิน
บ่ของข่อยบ่ได้อันนี้ดอก
อ้าว ปลานินเป็น3โต4โตแล้วครับตอนนี้ครับ
เดี๋ยวรับเลย
มีแต่ป้านิ่น
มีแต่ปลานินลูกต่อกับปลานินครับ
เดี๋ยวว่าแต่กัน
เพิ่นว่าปลานิน
นี่แถวนี้มีแต่ป้า
ส่วนทางอ่าวมันเป็นปลาหน่อยครับเป็นปลาทั่วไปครับปลาเก่งปลาหยังปลาสัน
ไปเหยียบบ่อยู่มุดบ่อยากจมปานใด
มีแต่พวกปลานินครับบัดนี้
ดินลมๆ
ปลานินห่วยมันเป็นปลานินที่แบบ อันเป็นขีบไต่ขีบบนเพิ่นแหลมคมๆนะครับเด้อนี่ครับปลานินครับใส่ทั่วไปเขาก็สั่งได้
ได้บ่
พอได้บ่
เอาส่งอะไรครับ
ลุงต่อเคยเอาหัวลงแบบจิ้มๆลงไปนะเอาแบบมันสั่นเลย
คุ้มบ่อยู่
ดูสิด้านไหน เออสิ โอเคครับเขาสั่งตัวแรกครับ
กูขอพอรู้ไปเลยก่อนนี้นะปักกิ่งตัว
แต่ว่ามันตัวใหญ่
อยู่ไกลกันหลายคนบ่ได้เว้ย
ตัวใหญ่ซ้ำในผูกเสือกนี่ตี
คุ้มบ่อยู่คุ้มบ่อยู่
น่ะลุดไปอีกแล้วบ่
ว่าเหยียบอยู่นี่ล่ะ
บ่
อู้ป้าอยู่กลางแห
ไปกลางแหหลายอยู่
เป็นสนั่นอยู่นี่ เดี๋ยวก่อน
นี่
อิหยังก็
อยู่กลางแหเพิ่นเสียวด
ปลาขาวหน่อยบ่
เอาไล่กันออกมาก่อน ไม่ปลากิ่ง
ลุงอ้ำคนนั้นน่ะสิเอายากอยู่ เบิ่งลักษณะแล้วเพราะเพิ่นยังอยู่ข้างกลางอยู่คือเก่าเลย
มันอยู่กลางแห
เหมือนไล่ป้าออกมาบ่ได้ครับป้ามันแห้ง
ขี่แล้ว นี่จะแล้วค่อยเหยียบไปให้นี่
เดี๋ยวเบิ่งทางลุงตอกดีกว่าครับผู้อยู่ในเผา สุดน้ำเลิกนี่
โอ้ยไปกลางแหแล้ว
ไปยัง
ปลาน้อยละ
นี่ อยู่ตรงกลางแหหลายคน
มันอยู่เลยแถอยู่กลางแห
หมาหาเงือกบ่พอ
นี่ เป็นจังได๋บ่
อยู่ไสล่ะเห็นแล้วบ่
ตัวเล็กอยู่กลางแห
ตกลงมันโตด้วยกันหรือคนละโต
ตัวเดียวกัน
ตัวด้วยกัน ปลานิลมันน้อยลงนะวันนี้ครับ
ตัวเดียวบ่
อ๋อนั่นมา3-4ตัววันนี้เหลือเท่านี้ละ เป็นโตด้วยกันเหรอ
มันร่วม
<laughs> ว่าหันบนน้ำมันขับขายกับข้าวว่าเป็นสอง
เอาออกให้เราเอาก่อน
มันร่วมพอหากันบ่ จะเป็นเนาะ
ได้บ่
มาปลาร่วม
แต่เพิ่นขึ้นมาเอายางมาเอาเสือกมัดข้างไว้ข้าง
ป้าอยู่แต่กลางแหเบิดเอาหยัก
มันนั่นไปกลางแห
ได้บ่ มาแล้วครับ
โอ้ย
เป็นปลานิลใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ใหญ่กว่าตัววังหันอีกครับ
มัด
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันจกปากให้อยู่ก่อน
เดี๋ยว
ใหญ่เลยตัวนี้แหละเอายางไปมันอยู่กลางๆเหีย
ก่อนเด้อ
นี่ว่ะ
ยาอันนี้ได้ข่อยบ่ทันได้ผูก
สูตร
ทางตีนเลย
บ่ปล่อยง่ายหรอก
บอกสิว่าแต่ก็ตัว
เจ้าบ่เคยพอเจ้า
ตัวเต้น
เอาเสือกเรือๆไว้นะเสือมีต้นไม้ฟุกๆมาอีก
เนี่ยมันหนาคนตัวคนแน่แม่
เจ้าไม่คนตัวไปเนาะ
หนาคนตัวคนเป็นจังซี่
ตอนนี้ใหญ่กว่าตัวที่ใดทั้งนอกแหอยู่ครับ
โอ้ยเนาะ กลางแหกลางแหบื้อนี่มันยัดเอาเด็ดอยู่
หลายอยู่
ปลาอยู่ทางกลางแหหลาย
มันบ่ยอมออกมาเลยมันเป็นเอียงของมัน
เอา
มีหูยังไงบ่
เรียบร้อย
โอเคครับเป็นปลานิ่นตัวที่3ครับ
ปลาอยู่กลางแห
ได้สามตัวหรือเปล่า
3ลุงตอกตัวหน่อยตัวหนึ่ง นี่ก็สั่ง
ปลาเสนียนฝ่าอยู่นี่
อันนี้ปลาเก่งใหญ่ เก่งใหญ่ปลานิ่นนี่หว่า
เหยียบอยู่สองตีนเลย
สองตัวนี้กลางแหเอากลางปล่อยไว้
ไหนน้องอามอุ่น เตะปลานิ่นขึ้นไปเนื้อปลาเก่งไงมันไปใส่ว่างั้น
ป้ามีเจ้าของ
อยู่ บ่มันบ่ได้อยู่ได้มันสูตรมันเป็นตัวใหญ่
คือหมอป้าหมอว่าดิป้ามีเจ้าของไหมบ่ป้ามีเจ้าของมา
ถ้ามีของบ่อยู่ได้
โอ้ยอย่างได
ไปยัง
จิตวัฒน์มากำปลาตัวนี้ไว้ให้คนเนี่ย
ผมไปยังไปปลานิ่น
เพราะว่าเดตีนไปถือปลาอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างนอก
สถานต้องนอกกันเนาะ
โอ้ไปทางนอกครับไปทางนอกแหนะครับเด้อไหนจมต้มอยู่
โอ้ ไก่แห้งครับ ป้าหูหลุนนะป้าไทย
ตัวนั้นอยู่กลางแห เลยเอาตัวทางนอกก่อน ไป
ว่าข้างนอก
ไปและบ่
เอามาแล้ว
เหมือนมีปลานิ่นหน่อยบ่ตัวหนึ่งกับลูกตอกเอาขึ้น
พี่พ่อแหอยู่ทางหลัง
ปืดไป คือปลาเก่งไง
ปลาเก่งไว้ขนาด
ปลาบ่ท่านเหย่าง่ายนะครับเด้อนะอีกสักครู่พุ่นละ
อยู่แต่ในกลางแหนี่สัญญาณฟ้าอยู่นี่
ต้องรอให้มันเหย่าๆกว่านี้ก่อนครับมันจังสิเอาออกไงตอนนี้ปลาก็ยังแห้งอยู่เลย
กลางแห่หลายอยู่
เอาครับเพิ่นลงทุกคนเลยนะครับนี่ตอนนี้4คนลงไปพร้อมกันเลยครับถ้าเบิ่งเสือปลายังขึ้นมาแน่ เอาขึ้นแล้ว หัวหลุนใหญ่ครับ
โอ้โหลุนใหญ่
ใส่
ป้าอยู่กลางแห่เลย
อ๋อลูกตอกงูลูกเอา
คน
มีแต่หัวหลุนปลาเก่ง
วางบ่ มันม่วน
อ้าว
หัวลุนนี่ขายดีผุดเด้อ
โอ้หมดเท่านั้น
ไปหาที่ดอก
ปลาแสบเลยครับนี่ปลาหัวหลุนตัวนี้ครับแสบ
ไปเสียบที่
ป้าหัวหลุด
ปลาเก่งหน่อย
ป้างามสับ
ป้าดัดผมมา
อย่าเอาไก่ปลานิ่นได้มันแทงเลยตัวนี้
เดี๋ยวออกไหนที่เวลาเอาก่อนเหยียบ
ต้องมัดเสือกอยู่
เราบ่ได้ ที่เวลาอยู่นี่ได้เหยียบเอาชุบป้าออกคนอยู่หัน
นี่โอ้คน
ป้าคอนี่บ่เห็นเนาะ
บ่ค่อยมี ป้าอยู่กลางแห่
ปลาเอียงเนี่ย
อยู่ตีนแห่
มันมัดไว้
บ่ทันเห็น
ตัวรัดปลาเอียงหน่อย หัวหลุน
ไปทุ่นเลยป้าอย่างนี้
ปลาบ่อึดแล้วอยู่กลางแห
อยู่กลางแห่นี่ดิเป็นสนั่นนี่มันบ่ยอมออกนี่ บ่เก่งบ่
ตามสิไล่ออกไปได้แต่ละตัว
นี่ให้ลุงเอา ผู้ลุงเอาอยู่ใต้แห้ง
นั่นสองตัวสามตัว
ต้องแตกต้องแตก
มันก็ไฟ
มึงแทงกู
เบิ่งก่อน
ต้องแตกต้องแตกอยู่นี่
ไล่เบิ่ง
ไปยัง
นำมันเกี่ยว
โอ้ก็มีแต่หัวหลุนครับหัวหลุนสิหลายกว่าปลาเก่งแล้วนี่
ป้าหัวโหลด
สุดท้ายเพิ่นเอาแต่ชนิดนี้ขึ้นมาครับ
ปลาแสบ เหยียบทั้งกลางหันปลามันออกไปอยู่ทางนอกก่อน
มันก็มีแต่ปลาหัวหลุนตัวเล็บเผานี่ เอาสองคนตรงกลาง
โอ้ตีนเห็นกู เดี๋ยวก่อน
ปลาเก่งแม่นบ่มีสมบัติ
น่ะก็มีแต่ปลาหัวลุนบ่นี่
ปลาอันปลาไทยแหม
ปลาไทยบ่มีหรอก
ปลาไทยบ่ค่อยมีเลย
ปลาไทยบ่ต้องถามหา
มื้อนั้นมาก็บ่ได้ปลาไทยกันได้แต่ปลาตัวนี้มาแทน แซ่บกว่าปลาไทยอีก เก่งครับรุ่นๆได้พอเก่ง
ปลาอยู่กลางแห
มื้อนี้บ่มีปลาเก่งใหญ่เลยเด้ครับรุ่นฝ่ามือ
ไหลมาตามสหอดเว้ย
บ่มีเลย ก็มีแต่
พูดอยู่ทางกลางหลายตัว
จังซี่ครับปลาเก่งเหี่ยวๆแบนๆ
ไหลมาได้เทื่อละตัว มันบ่ยอมบอก
เป็นหมามาปลาไทย
บ่มี
แต่หัวรุนตัวงามดี
ปลาหมู
ไอ้ อยู่กลางแหของจังนี้ใช่ ไปทางไหนเรียนก็หรอ ปลาขอคือบ่มีโฟโต้นะ
ปลานิล นี่เบิดเด้อครับเด้อปลานิล น่าสิเบิดแล้วครับเพราะว่าเป็นปลาสูงคนเข้าไปไกลก็คงสิไปเหยียบแล้ว ตอกลุงอามลงครับ
นี่ก็ปลาเก่งเนาะกลางแห โอ้ยเนาะ
กลางแหที่เอาเขาไปเหยียบกลางแห
แต่ปลาแนวเดียว แนวเดียวก็เอาแนวเดียวหรอวะ
ไปลุงอามไปยัง
มุดน้ำบ่จม
อีกหน่อย
ปล่อยพี่หรอก
แล้วก้อนหินบ่มีบ่มาจะท้องท่วงลูก
อยู่กลางแห มุดบ่จมนะปลาอยู่กลางแหมุดไปงมบ่ได้
นี่บ่ครับพี่น้องครับปลาไต่สะพานมันเป็นปลาแบบจังซี่บ่ครับ ปลาไต่สะพานเพิ่นครับเป็นปลาหัวหลุนปลานิ่นจังซี่
เอาก้อนหินบ่มาผูกเสเอาไว้มันเป็นมุดจม
เออก้อนหิน
โอ้โหครับมีแต่ชนิดนี้เลยครับ
เอาก้อนหินมาผูกใส่มุดจมได้อยู่
ชนิดหลุน ทีมงานเอิ้นว่าปลาหัวหลุนครับ
ปลาแซ่บๆ
ปลาพวกกระบอกหัวแข็งนี่ครับ เอิ้นว่าปลาหัวหลุน
พี่น้องถามหา ไปทางไหน
จับไปเลยเว้ย เป็นรถเสียจ้อย
ปลาเก่งบ่ดินได้
นั่นล่ะ
ปลาหัวหลุนก็น่าสินิ่งล่ะ
ดิ้นแก็บลงไปเรื่อยแล้วบัด
นี่เลย จากโตน
เบิดบ่นี่บ่มาละ อิหยัง
เบิดแล้ววะ
จะสองแห้งแท้
<laughs> หมุนเอาทีละโตยาวออกทีละสองมันเมื่อยแห้ง
อย่าใจนี่
น่าได้ออกทีละสองทีละสอง
เลี้ยวง่าย
เก่ง
เราจะให้ถึงว่าให้
ปลานี่สะพานนี่อาจสิได้มาล่องๆกันอยู่เลยครับอยู่ทั้งแบบทั้งไตเลย อันนี้ปลา
ตัวผู้ใหญ่เลย
เก่งปลานิ่นหน่อยคน
ปลาอยู่กลางแหมือปัญญาออกได้
เก่ง นั่น
มันสิอยู่ข้างบ่มันสั่นปันสิ
ปลาเก่งกัน
วิ่งเพียนไป
ละ ไม่คุม
ปากกา
นี่มันคล้ายปลานิล
หลายตัวอยู่ในเตือนบนออกมา
มันเป็นปลาอย่างครับพี่น้องครับมันเหยียบถึงเขาเวลาลงไปเอา
ปากกาบ่มีหรอก
นี่คล้ายๆปลากาอยู่ตัวนี้คล้ายปลากาใหญ่มันกับปลานิลหน่อย
มีหน่อยบ่
เนาะมันปลานิลหน่อย เนี่ย ใคร
นำว่าสินำว่าปลาหูหลุนก่อน
นี่
ต้นใหญ่สับ
ยังอีกตัวหนึ่งดินอยู่นี่
นำถอยไปเท่าไหร่มันก็จับหางน้ำกลเท่าไหร่มันก็เห็นแต่ไปเรื่อย
ขี่คู่ขี่คู่
มันก็เลยไปต่อไปเจ้าของก็ถอยบ่ทันมัน ก็ล้มมาเอาตัวเก่า
ลงไป
ดินมากดินได้เลย
แต่เบิ่งครับตัวนั้นล่ะตัวแต่เบิ่งปากกาหิงปลานิดหน่อยอันที่ว่า เพิ่นพอปลาอื่นเพิ่นเอาปลาอื่นก่อนนู่นบ่ทันจ่อยแต่กลับมาตัวเก่า มันเป็น ปากกา
ปากกาตัวนั้นละ
มันจะปลานิดหน่อย
ยังปลาหูหลุนแมน โตงามอยู่
เอาลูกอามลง
ปรากฏเป็นพระโตตัว
บ่
บินลม
ปรากฏปลาขะแยง
ปรากฏว่าเห็นเนาะ
ปรากฏบ่
เอา เดี๋ยวไปยัง
บ่ปรากฏหลุน
ปรากฏ
ลุ้น
ไป
ลุ้นก็ลุ้น
นี่ ตัวงามอยู่ เจ้าของผัดถอยหลัง มุดด้วยสิจกกับปลาตัวนั้นผัดไปขอปลาตัวนี้ก็เลยจับตัวนี้นำ มันก็ถอยไปถอยไป
จับปลาสองมือดิ
ให้หัวลุ้นเพิ่น
มานี่ล่ะนี่
นี่ล่ะปลาตัวดินอยู่นี่ไปใส่
ได้ปลานิลตัวงามอยู่ครับแต่มันได้บ่หลายตัวครับ
ตัวหน่อยบ่
ตัวใหญ่เลยเด้ มันสิรุ่นโลกลัวอยู่แล้วล่ะครับตัวใหญ่ปานนี้ โลมันจะเป็นเกือบ2 โลไปกันที
ตัวใหญ่ตัวงามอยู่
ลุ้น แน่บ่ออกอยู่นะ โอ้โหลุ้น
หัวลุ้น ไหลจะเก็บหลอก
ว่ามือดิ้นขิงมันกิ้ง
นี่มาลุ้นเลย
นี่
หัวลุ้นโอ้ยงาม
แม่นี่ละ น้ำกด
เอาละมาลุ้น มาลุ้นไปใส่ประมาณนั้น
ไหวขนาดเลยเด้อ
นี่มาลุ้น
หัวลุ้นมันเร็วเลย
นี่
มันอยู่แห่งก่อนกลางแหเรือ มันอยู่ห่างกัน
ให้กับเบ้ากับบ่ได้เอาเลยเด้
ก้างแหอะไรไปเลย
คนคุมตัวนี้อยู่
ก้างแห
ส่งกับอดนบ่ต้องงามอยู่
เห็น
โมเมนต์ตัวนั้นได้นี่ตัวนี้เหยียบแลนกระลึกกระลึกคล้ายๆปลาดุก
ใส่เนี่ย
ดูปรากฏ
ปลาเก่ง มีแต่มีอยู่บ่ปลาเก่ง
ไปทางไหนวะ
ปล่อยมึงอ่ะ ตาย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่เลย เหยียบมาตุดตุดตุดมา
ยังอีก
บ่มีปลาเก่งไง
คล้ายๆกับปลาดุก
โตครับพี่น้องครับคือเป็นแนวนี้ เบิ่งตัวปลาเก่งตัวนี้มันบ้างแห้งเลย
ปลาดุกนี่แถวๆนี่
อุ้ยปลาเก่งไงเลย
เหยียบแล้วมือนกุลึกกุลึกมา
ปลาเก่ง
ปลาเก่ง ปลาเก่งใหญ่ตัวนั้นบ่
ปลาเก่ง
โอ้ย แต่ว่าคือเป็น
เอาลูกอาม บ่ฮู้ลุ้นเพิ่นครับ เอา ว่าแต่สิบอกนี่แน่คือเป็นปลาเก่ง
กลายพันธุ์แล้ว
มันต้นแห้งครับมันก็เป็นเปลี่ยนครับ
มื้อนั้นมันเป็นปลาเก่งใหญ่
ต้นแห้งมันกลายพันธุ์เป็นปลาเก่งเนาะ
กลางแหยังอยู่
นี่มันเป็นปลาเก่งหน่อย
มันอ้วน
ลงสองคนครับ
เป็นนี่
ปลาเก่ง
โอเค
โอ้บ่อยากหยอกปลานินตัวนี้เลยเว้ยหยอกไปแท่งมันนั้นด้วย ปลานินตัวนี้ ไปจับเบิ่งว่าสิจับเบิ่งมันใหญ่ส่ำใดไปจับเบิ่งมันได้แท่งบ่นั่น
ใกล้บ่ได้ บ่นี่ปลานิ่นใกล้มันบ่ได้
อื้อหือแท่ง
เฮ้ยปลาเก่งไง
ตัวสำคัญ
มันปลาเก่ง
มื้อนี้บ่ทันมีตัวใหญ่ขึ้นพ่อโตเลยมื้อนี้ ใส่ด้วยกันเบิดเลย ฝูงเดียวกันเลย
อยู่ๆกัน
อ้าว
ตัวสู้ตุ๊กเต็ก
เห็นบ่ครับพี่น้องครับเพิ่นเอาขึ้นมามีแต่ อะไรกันเบิดเลยครับปลาเก่งเพิ่นแต่ละแม่ นะเห็นบ่ไม่ดอกสำคัญเลย ปาดเลือดแตกเลยปลานิลตัวนี้
เล่นกับมันบ่ได้
แต่แล้วจางปลา
น่ะสิไปซูนว่าสิไปยกๆเบิ่งว่ามันใหญ่ปานใด
แถวกลางแหนี่ยังพอ
ไอ้ปลาเก่งมันวัดกันมาเลยบ่ดิ
แม่ลูกไม่เดียวเนาะ
ขนาดเดียวกันเบิด
เนาะ
กลางแหนี่ยังพอ
ซ้ำกันเลยเด้เด๊ะๆเลย
เกิดพร้อมกันเลยปลาเก่งเนี่ย
<laughs> เกิดพร้อมกันเลย
ลูกเม็ดเดียว
มันตี บ่มีตัวใดแตกต่างเลยบ่มีแบบหลุดๆมาเลย นี่สิได้ฝูงเดียวเลยเถอะ
กูหมักไปว่า <laughs> เดหาตีนแหบ่พอ
เอา กลางแหได้เลยครับนี่
ปลายังอยู่ตัวน้อยแท้บ่ทันเอาดอกน้อยซ้ำนี่
ปลาหน่อยก็จะมีหดตัวดิ่นอยู่ก็มี บ่ทันตายอยู่ โอ้ ปลาอีตรงงานปลากิ่งนู่น ไม่ตายละ มาเลย นอนเปอยู่ เดี๋ยวถ้าประตูของมันนะนี่
ป้าไปอยู่แต่กลางแหเว้ย
เออนั่นละนี่ละนี่ละ
ไปไทยหน่อย
นอนเปอยู่ดอกไงอยู่ดอก
ไปอยู่แต่กลางแห ตามเสียออกมาหาพ่อได้
มันป้าเนี่ยมันอ่อนบนแหต่อกัน
นอนเอเลดอยู่
ลุงตอกลงในเผาครับแต่จะออกง่ายกูลุงอามอยู่เดี๋ยวเบิ่งลุงตอกก่อนครับ
เหยียบซ้ำหนึ่งกับบ่หัวป้าซะ
บ่แม่นพอด
โอ้เห็นเปล่า
โอ้ยหาพ่อเนาะ
เอ้า มึงจะป้าหน่อยตัวนี้บ่
มาแล้วบ่
ปลาเก่ง
จริง
อยู่กลางแห
มันนี่จะมาปลาเก่งเนาะ
นี่ปลาไทยหน่อยก็มา
แต่ยังว่ามาเอาปลาเก่งเนาะ เอาก็เอาปลาเก่งให้
ก็บอกกับน้าว่าเอาปลากี่ขึ้นมา
มันปลาเก่งหน่อยเก่งบ่มา
บอกกันว่าเอาปลาเก่ง
ประกับของไง
<laughs> เจ้าเสียปลาหยัง
วันนี้เจ้าทินก็ แน่นอนครับเป็นปลานิ่นจอยครับ
ปลานี่
บ่มีตัวอื่นแล้วล่ะ ปลาคอมันบ่ได้ดอกครับมันโลมแห้ง
เอาบันไดวันดู
ระหว่างทาง
เอาอีกวันหนึ่งบ่
ความลึกถึงเพียงเขาเลยเด้ครับปลาคอมันออกเบิดเลย
เนี่ยแต่ข้าวกินข้าวมาแล้วเอาหมดเนี่ย อะไรมันบดปัวปัวอยู่ข้างนอนก็เอาสิพัก
บ่อนเจ้าเขาไปฟ้านี่มันลอยบ่
ลอย
คือมันมีสอง
ลอยอยู่หมองบ่บ้างคือมัน ต้องฟังมันบ่บ้างหรอก อะไรไม่ตก
ไปยัง
ไหลมาเว้นตก
เอ๊ะโอนปลาหูหนูทั้งสอง
ไหลแต่เว้นตกมา
ไปยังโอนส้นขาโอนปอกยังแต่ดินเลยอยู่ป่ะยัง
ก็เก่งดิ
ส้นขาปอกกันไปทางไหน น้ำปอกมันหนึ่ง น่าจะเป็นต้นนี้นะครับนี่ในลูกค้านี่ ขายังส้นขาโอนได้อยู่
โอเคตัวบุญแต่ว่าอยู่กลางแหเลยอยู่ในเผาเลย แก่เผา
โดนแล้วข่อยหาบ่เห็น
แก่เผาสะบัวอยู่กลาง
เอ้า ไทย
เก็บจดบ่ยังบ่โตนี่
ไทย
มาเหยียบด้วย
ไทยยังจะมีอยู่
มันได้บ่มาลงน้ำมือ สามีมันสาแล้วแล้วด้วยสา พอหมอป้อ
มาเบิ่งน้ำหนักปลานิลครับอีกตัวหนึ่ง ปลานิลได้3ตัวครับนี่ครับ มันมีโตงามๆมัน2โต โตซ้ำเครื่องโลนี่หนึ่งน้ำหนักที่ออกก็คือ4กิโลครับ
4 กิโล
ตัวละโลกลัว ปลา3ตัวดิ
มันปลานิลห่วยมันจะสิครับมันต้นใหญ่ครับแต่มันบาง
อันนี้
บ่อ้วน
เป็นปลาเก่ง
ตัวเป็นปลาเก่งในตั้งเบิร์น6กิโลครับ กระสร้างมันโลครึ่งเท่านั้นเลยโลครึ่งเลย4กิโลครึ่ง <laughs> ปลาคือน้อยแต่ โอ้ นี่ครับนี่
แต่น้อยแต่พวกนี้เลย
นาทีก็ได้น้อยแต่กินแนวใด นี่ครับนี่
มันให้กันตัว
เห็นบ่
4 โลครึ่ง
ในต้นนี้ครับนี่ ส่วนปลานิล
ร่วมกับป้านี่กับเป็น8 โล
นี่ครับไอ้ปลายัง
แล้วก็นี่
กับปลานิล น้ำมันนี่สิบได้กินเขานะครับสิไปปั้นกันให้เพิ่นไปกินบ้านครับ นี่ครับมันนี่ปลาเก่งมันหน่อยแห้ง คาเสลียเพิ่นทอ เบิ่งเดี๋ยวสิมันสิทออย่างคำนี้มันทอ3นิ้วนะครับมันหน่อยแห้งเลย นั่นแหละที่เด็ดเพิ่นละนั่น4 นิ้ว อันนี้ตัวที่เด็ดเพิ่นละนี่ มันหน่อยแห้งหน่อยเกิน มาปั้นออกเลยเด้อ ปลาพอล้างออกงามๆครับเฉลี่ยครึ่งตัวครึ่งครับปลา เก่งครึ่งนึงแล้วก็หัวลุ้นเพิ่นก็อีกครึ่งนึงครับทอกันเลย นี่ ทอกันเลย โอเคครับพี่น้องครับปลากับมีประมาณนี้ครับเนาะเพิ่นสิปั่นกันไปกินครับส่วนปลานิลก็บ่ฮู้ว่าสิจังใดอาจสิขายไปเลยแล้วสิปั่นปลาหน่อยหรือเปล่าก็แล้วแต่เพิ่นเนาะครับเนาะมื้อนี้มันอาจสิบ่ค่อยหมานครับถือว่าบ่ค่อยหมานนั่นแหละ ว่าแต่สิได้จริงๆมื้อนี้มองเพิ่นว่ามองจริงเลยครับแต่มันลงเอามันเฮ็ดมันก็บ่จริง มันก็ผิดพลาดแน่ โอเคครับพี่น้องครับถ้ามักอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าทีมงานไปหากินอีหยังครับเดี๋ยวเราติดตามเบิ่งเอาลาพี่น้องที่ติดกับผมสวัสดีครับ